อยู่นิ่งดีเฮีย
ไม่ถึงหรอกใช้ไม่เยอะหรอก
มึงอยู่มึงอยู่ซ้ายกูไอสัตว์อยู่ซ้ายกู
แล้ว
เออ
สามรู้คู่ตัวเองแล้วใช่ไหม
รู้
แต่จะลงก็ได้
เตี้ยพ่อไอ้
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
วิ่งตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
เฮ้ยใครก็ได้ฆ่ากูที
ไปไหนไปไหนพี่เดียวพี่เดียว
ฆ่าแม่มึงไงไอสัตว์เกมเริ่มแล้ว
เลือดกูเหลือห้าหลอด
เรื่องมึง หิวได้ไอควาย
กูอยู่ไหน
ไอ้ไก่
เอาไปแยกกันเฉย
มึงอยู่ไหนไก่มึงอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้ fogxdid
ภารกิจในเกม
ข้ามมังกรได้ได้
เอ้าแล้วมึงฆ่าไอสัตว์
เหี้ย
แย่ของตกไปฟาร์มของใหม่เอาไม่ได้
อีซี่โหลอ่ะ
ตอนนี้นะฮะ
แมงมุมไม่เอาอะไรเอาไงกู
ด้านหลังไม่ตามนะฮะมีคนตกตายนะครับจังหวะนี้
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยโง่
กูทดสอบไงกูทดสอบเฉย
ตกใจน้ำไหม
แล้วคุณคิดว่าทีมอื่นเขาไปถึงไหนแล้วครับ
มันหาเหล็กกันละ
กูยังขุดหินกันอยู่เลย
กูเป็นลิง
มันมันมันกูแบกคนเดียวอ่ะไกด์ไม่ช่วยเหี้ยเลย
สู้ไหมครับสู้ชีวิตไหมครับ
ฮะ
สู้ชีวิตไหมครับ
โคตรสู้เลยตอนเนี้ย
แต่ว่า
เพราะแม่งมีมนุษย์คนหนึ่งแม่งพูดเป็นเรื่อง
กูแบกคนเดียวกูไอ้ไกด์ไม่ทำอะไรเลยมันตัดไม้อย่างเดียว
แบกคุยอะไร
ไม่มีอยู่ทำเดิม มีก่อนมีมาสองตัว
โอ้นั่นไงรู้ว่าใคร
ไอ้เหี้ยทำไมมึงมองไปเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้นะฮะเราเพิ่มความเร็วสองนาทีนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้
โอ้ดู
อุ้ยตกใจนึกว่าบอลเล่นมา
ลดระยะการมองเห็นกับพวกเขา
ของมืดไอ้เหี้ยเอามาทำไม
เรามาดูกันนะครับว่าเกมมันจะยากยังไง
กี่นาที เลยมาบอกเห็นตรงนู้นไหมตรง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้พี่ซีดโอ้พี่ซีดไอ้พี่ มันก็หารีฟาร์มต้องรีฟาร์มกันละ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตายกูตาย
เฮ้ย
เกิดมาจากไกด์หน่อย
กูเอาเอาพี่อย่าเอาเอา
ไม่ได้อะไรมันก็เหมือน
พี่ดิวพี่อยู่ไหนจะเอาของ
แม่งได้ค่าแต้มแล้วแหละอะไร
อ่ะ
เห็นกินดี
พ่อมึงไงใครทำวะ
กูไง
เนี่ยสถานการณ์กูไม่ได้อัดเลยแค่ไม่พื้นที่เต็มเลยสัส
โอเค ลักกี้ ตีมัน
กูกำลังอยู่ประมาณสองแห่ง
ไปเล็ก
พี่ช้าว่าไงครับสกอร์ขยับบ้างไหมครับพี่ช้า
ขยับเลยครับดูซอมบี้
เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือเรื่องที่เก็บของแบบ
กูกูกี่คะแนน กี่คะแนนกู
แปดคะแนน แพ้อยู่ที่แปดคะแนน
ต้องลูกไปไหน เราให้
เล็กเราขอทิ้งข้างล่างนี้ ผมที่ผมนะที่ผม
คิดดูดิ
อะไรที่เราคิดไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปแล้วนะ
คะแนนอะไร
กูทำอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมึงทำ jump scare ใส่กูมึงก็จะปะอยู่แม่งก็โผล่มา
มาที่ไปเลย ไอ้ก็ลงมา ระหว่างการหาถ้ำก็ถ้าเจอแกะฆ่าแกะ
แต่มันไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
อ่าเหี้ยชิบหายแล้วโดนลุมโซม
ตอนนี้เราหาตอนนี้เราตอนนี้เราหาแร่ลิงลิงหา
ไอ้ว่าที่กะหรี่ข้างหน้า
เลยไล่ตูด
ชิบหายละไอ ไอไป
มีทางแก้ที่ดีที่สุด
มึงแค้นอะไรกันมาวะ
ไกด์ไกด์ช่วยกูด้วยไกด์
ใช้แล้วสี่
อืม
กูมีมึงแบก มึงจะพลิกเกมเหรอ
ฮะ
ทำไมผมยิงธนูแล้วมันเบี้ยววะ
เล็กเล็ก
กูไปจากกูถ้าไม่ได้ที่หนึ่งกูก็ได้คนสองอะ
ลงไปไหน
ตอนนี้กูอยู่กับพวกกูแล้ว
เฮ้ยเฮียใครไอโก
ท่านจะเลือกอะไรสิ่งพวกนี้
เหล็กหนึ่ง stack
คิวตันคิวตันคิวตันยังไง
กูกูกูอัพปีสุดแล้ว
ไหนเขาดูดิ
คิวตันคิวตัน
อืม
ตกน้ำหายจะได้ยิง
มา
โทเทมอันหนึ่ง
ทอง กาก
พระเจ้าโชคดีกับสิ่งที่ท่านเลือก
ไอ้โกกูอ่ะกูอัพปีสุดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยดา
เอาเล่นเดียวผมมาเว้ย
สองพี่ไง
ขาดเหลืออะไรไหมเดี๋ยวไปหา
โคตรจัดเลย คันเหลืออะไรไหมเดี๋ยวไปหาให้ไอ้พวกกูอะ
กูเจอมนุษย์โลกโหดนี้อ่ะ
มันไม่เกิดจริง
เหี้ย skeleton ทุกกอบทองไอ้เหี้ย
เออคิวตันชุดต่อทองก็เจอ ใครตีหมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเตรียมแบบแล้วตอนบ่าย
คือเราชนะที่แคมมัน
พี่ไม่ได้เตรียมแบบ
เราก็จะถ่ายตอนเช้าอีกเหรอใครวะ
ตอนบ่าย ตอนเย็นดีกว่าเดี๋ยว
ตอนเย็นลำบาก
ตอนบ่ายก็ได้ตอนบ่าย
แต่หนึ่ง
กูโดนยึดตูด
ของผมเต็ม
อ๋อนี่ไปอ่ะ
ไหนอ่ะ อยู่ข้างบนเนี่ย
เอานี่ไปเอานี่ไป
เข้าไม่ได้ วัวแต่แหว
อะไร
เก็บเพชรเลย
นี่แน่เลย
สอง
เอาบูชาเอาไปเอาบูชา
ตอนนี้มันตัวเข้าได้ละ
เนี่ย
ใครอ่ะ
เอาไม่เอาเหรอ
อุ้ยอุ้ยได้เพชรแล้วได้เพชรแล้วได้เพชรแล้ว
เอาฝั่งนี้ครับ
เราได้เพชรแล้วได้เพชรแล้ว
จังหวะนี้เกมจะพลิกไหมครับจังหวะนี้
เก็บเก็บ name tag ไว้เผื่อไปได้ขี้หมา
เออ
เลี้ยงหมาไว้ไหน นี่ไอ้โบ้
ขึ้นทางไหนอ่ะพี่
ฮะ
ขึ้นทางไหน
นี่ไงวิ่งไปที่
จำทางขึ้นไม่ได้
ขึ้นมา
ขุดขุดตรงขึ้นไปเลย
ไม่ ขึ้นเรากระโดดลงมาเลย
มีลาวา
ใครเข้าเกมอ่ะ
ขี่ลาวา
ผมใครคิดเอง
อ๋อ
โอเคกลับมาละ
เฮ้ยไกลเวอร์ว่ะ
มามามา
เขมาทางนี้เขมาทางนี้
เฮ้ยไปกดขุดไปวะอะไรนะเล็กเดี๋ยวไปขุดทางให้ก่อน
กูขี้เกียจเสกไอ้เหี้ยลบมันยาว
มันเป็นสิ่งที่เจอมา
ท้ายลงมาแล้วไกลให้
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรตายของไม่ตกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กูโดนเหลี่ยม
เอาเรา
เออก็ให้เรามาเลยเมื่อกี้
กูโดนเหลี่ยมเสร็จ
ไม่เอาถังลาวา
ปานวาลี รูปแบบที่หนึ่ง
เฮ้ยอันนี้
อันนี้คิด
เจอคนเจอคน
มันใช้สำหรับใส่อะไรวะดาบ
ใครวะ
ใส่เลยไม่ใช่คุ้มเลย
นี่ลาวาโคตรสวย
ดาบกูก็ใส่ก็ได้
พี่ขอเอาเอาเหล็กเอาเอานี่เลย
อะไร
เอาทองแรกเอาทองแรก
เจอละเจอตัวตึงละ
อะไร
เอาทองแรกเลยทีเดียว
เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
ธนู
ชุดเกราะ
ไม่ได้พูดเป็นสิ่งที่หลายคนไม่มี
ลูกธนู
ผมมีเตาเผาแร่ระดับสุดยอด
หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนได้เท่าไหร่
ได้
ฮะ เอาหนึ่งก้อนนะ
เออเออกูใช้เฟือไม่ได้วะ
ไม่ด่ามันด่าไป
กูถามกูบอกว่า